ผลไม้ป่าหากินยากเนาะค่ะ ผลไม้ป่าทางภาคอีสานเด้อพี่น้อง เบิ่งยายลำ <laughs> สะออนหมากเค็งพี่น้องนะเบิ่ง เดี๋ยวอันหน่วยดิบๆ เฮาสิเอาไปลวกเนาะค่ะ เพิ่นว่าเอาไปลวกน้ำร้อน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับเอ็มอีกแล้วเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
เบิ่งเอ็มสิพา <laughs> ยาย
สวัสดีค่ะ มากินข้าวพี่น้อง
กินข้าวอยู่นะคะ
คือปิ้งไก่
พอดีหมู่เฮาย่างมา แล้วก็เลยมาพ้อต้นหมากเค็งอีกเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ ว่าแจ็คเอาขึ้นมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งงามๆ แน่เนี่ยค่ะ นี่ดกขนาดเลยนะคะ หมากเค็งเด้อนี่ค่ะ อันพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาบอกเอ็มแล้วเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นอันลูกหยี บางหม่องเพิ่นเอิ้นลูกหยีเนาะค่ะ แถวบ้านเอ็มเอิ้นหมากเค็งหรือว่าบักเค็งเนาะค่ะ นี่ต้นนี้แฮงดกคักเนี่ยค่ะ หน่วยใหญ่พร้อมพุ้นนะ ช่อใหญ่แฮง โอ้ย มา มา ยายลำกินข้าว มาเก็บหมากเค็ง
เดี๋ยว เป็นตาสะออน
คัก หลาย นี่
เอาสั้นแม่แจ็ค
น้องรักเอา กำลังเอาขึ้นมา มันเป็นแบบ คือจั่งหน้าผาเนี่ยเนาะ น่ะ พวงนี้เห็นมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ดกๆ น้องรักเก็บเอาอีกเลย เบิ่งยายลำ <laughs> สะออนหมากเค็งพี่น้องนะเบิ่ง มีแต่หน่วยอันพวงดกๆ เนาะแม่ เริ่มดำเบิดแล้วเนี่ยค่ะ หน่วยใหญ่ เอาหมากเค็งกลับเมือกินบ้านเฮาเนาะค่ะ ระวังเด้อ ทางนั้น แดดออกแล้วนะคะ เอ็มนึกว่าแม่นฝนสิตกเบิดมื้อมื้อเนี่ย
อากาศก็ดีอยู่
หม่องเก็บหมากเค็งก็ดีดี อยู่เทิงอันลานหินเนี่ยค่ะ คุณนะ ว่าแจ็คเอามาอีก
นั่นมีด
คืออันมันต้นใหญ่คักนะพี่น้องเฮาสิตัดเอามาแต่อันปลายยอดเด้อค่ะ ปลายยอดหม่องที่มีหน่วยหมากเค็งเนาะค่ะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวก็ป่งอีกคือเก่า
นี่อ๋อพี่น้อง พอกินแล้วมั้งเนี่ย หลายคักแล้ว เนี่ยค่ะ มามาพี่น้องมาเก็บเอาหมากเค็งไปกินเนี่ยค่ะ
แก่เต็มที่แล้วเด้นี่
แก่แล้วเนาะ จนว่ามันสุกดำเหรอ เดี๋ยวอันหน่วยดิบๆเฮาสิเอาไปลวกเนาะค่ะ เพิ่นว่าเอาไปลวกน้ำร้อน แกะกิน หน่วยดำนี่ก็คือหวานแล้ว หวานๆปนฝาดๆนั่นแหละ โอ้ หลายคักแล้วเนี่ยค่ะ พอแล้วเนี่ย มาเก็บหมากเค็งซอยกันบัดนี้ค่ะ โอ้ หลายหลายหลาย เป็นตาออนซอน ผลไม้ป่าหากินยากเนาะค่ะ ผลไม้ป่าทางภาคอีสานเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอันเม็ดดำๆมันนี่คือมันแก่เต็มที่ เอ็มสิลองเอาไปเพาะเบิ่ง ลองเอาไปกาเบิ่งว่ามันสิเกิด
เอามีดปาดบ่ล่ะ มีมีดอีกอยู่ นั่นแจ็คเอามีดมาให้
เอามีดมาให้น้องแล้ว ซอยกันนั่งเก็บหมากเค็ง
ดีก็หักอยู่ ปูน
เอ็มก็นั่งเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ พาพี่น้องนั่งเบิ่งเพิ่นเก็บหมากเค็งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเอาไปกินเด้อนี่
มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะแม่
ทั้งหน่วยใหญ่ ทั้งสุกแล้ว
ยากเด้พี่น้องกว่าสิได้พ้ออันหมากเค็งเนี่ยค่ะ
เอาเลย
มันอันหายากนิดนึงเนาะค่ะ มันมีบ่กี่ต้นน่ะค่ะ เฮาก็ ตัดเอาแต่ปลายยอดมันมาก็คือกินแล้วก็อนุรักษ์ไว้นำเนาะค่ะ เดี๋ยวปีต่อไปมันก็สิแตกยอดขึ้นมาอีกแล้วก็ออกหน่วยให้เฮากินอีกเนาะค่ะ บ่ได้ เวลาอั่นมาตัดหมากเค็งจั่งซี้ก็ บ่ไปตัดต้นปั๊มต้นเพิ่นเด้อค่ะ เราต้องตัดเอาแต่ปลายยอด ปลายยอดที่มีหมากป๊าดน้องรัก พวงนั้นงามคัก อันมันก็งามคือกันเบิดทุกพวงแหละเนาะแต่ว่าแบบหยิบมาอันใดก็เป็นตาสะออนไปเบิดแหม น่ะ ยายลำเก็บเอาเก็บเอาบ่าวแจ็คเต็มไม้เต็มมือแล้วนะคะ บ่าวแจ็คทางอันสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดน่ะมีบ่เนี่ยค่ะ เคยเห็นจักเทื่อบ่
เคยเห็นแต่น้อยครับ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นแล้ว
<laughs> แต่ว่าเอ็มน่ะบ่เคยเห็นต้นมันจักเทื่อเด้ เคยเห็นแต่ที่เพิ่นเอาอันเป็นมัดเป็นมัดมาลวกแล้วไหมค่ะกำมาขายอยู่ตลาดนัดจังสิไหมยามเขาไปย่างตลาดนัดอาหารป่าจังสิเนาะ
เด้พวกนี่
อ๋อเราจะงาม หน่วยดำหน่วยเขียวผสมกันเนาะค่ะ พี่ งานหนึ่งบ่แจ็ค เห็นปะ
เต็มเลยอ่ะ
เอาใส่
กินไปน้ำเก็บไปน้ำ
<laughs> กำลังเก็บหมากเค็งอยู่พี่น้อง เหตุการณ์บ่คาดฝันเกิดขึ้น
ฝนตก
<laughs> ฝนตก
ฝนมา
ฝนไล่ล่ะค่ะต้องเร่งมืออย่างไวเลยเนี่ยค่ะ
แห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้ว
พากันนั่งอุ้ยฝนตกอย่างแฮง แต่ว่ากับพากันสู่ขนาดเลย
ยังขึ้นแล้ว
โอ้ เอาเดี๋ยวเอ็มสิฟ้าวไปเก็บหมากเค็งซอยเพิ่นเนาะค่ะ นี่ละเก็บอันที่เฮาเอาลงมาแล้วเนี่ยค่ะ ฟ้าวตัดเอาแต่อันหมากมันเนาะ คันเฮาสิเอาไปทั้งง่าใหญ่ๆจั่งซี้ มันก็สิเอาไปบ่ไหวเนาะค่ะ มันก็อันนี้ซื่อๆ เฮาก็เลยสิตัดเอาแต่หน่วยเนาะค่ะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวเอ็มขอไปเก็บหมากเค็งก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ขอขาดรายการแป๊บหนึ่งนะคะ ป๊าดพี่น้อง สู้แฮง ฝนตกเปียกกันเบิดเลยนะคะ เปียกเก็บหมากเค็งจนว่าแล้ว จนว่าฝนเซาตกนะคะ ก็ได้หลายอยู่นะคะ ต้นนี้แฮ่งดกคักเด้อ พุ้นยังเหลืออยู่ทั้งต้นเต็มเลย เฮาบ่ได้เอาเบิดเนาะค่ะ เหลือหลายอยู่เนาะค่ะ เพราะว่ามันต้นใหญ่คัก บัดนี้แม่เอ็มสิกลับบ้านแล้วเด้บัดนี้ค่ะ ได้หลายแล้ว ได้ โอ้ ได้เอาไปฝากพี่ฝากน้องหลายคักแล้วเนี่ย เป็นตาสะออนคัก หัวแต่เคยพ้อเนาะค่ะ จั่งซี้ล่ะ อันมาพ้อแบบแถวบ้านบ่มี <laughs> มึงว่าแจ็คเพิ่นกินไปนำ เก็บไปนำ กินไปนำเนาะค่ะ นี่ล่ะเด้อพี่น้อง สู้แฮง <laughs> สู้กับฝน บัดนี้แดดกำลังสิออกเนาะค่ะ จั่งใดคลิปนี้เนาะ เอ็มก็สิขอฝากพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ได้บักเค็งหลายค่ะ
บ๊ายบาย เพิ่นน่ะค่ะ
สวัสดีครับผม
หมานหมาน หมานหมากเค็ง